เก่งพระรามเก้าของเรารับประกันว่าต้องไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะเราก็รับประกันไมล์แท้ค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่เก่งพระรามเก้าหรือไม่สะดวกเข้ามารับรถเนี่ยเรามีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนนในตัสบายเก่งพระรามเก้ากันอีกหนึ่ง อี พี นะคะกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็จะมีรถยนต์หนึ่งคันนะคะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นตำนานของแนนในตัสเลยนะคะเพราะในครั้งแรกที่รีวิวรถยนต์แล้วแบบว่ายอดวิวกระฉูดมากนะคะนั่นก็คือ Civic FC สีดำนั่นเองวันนี้มีโอกาสกลับมารีวิวรถยนต์รุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะกลับมาทวงตำนานว่ายอดวิวของคลิปนี้จะเท่ายอดวิวคลิปแรกหรือเปล่านะคะรถยนต์ในวันนี้นะคะก็เป็นรถยนต์ Honda Civic FC นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้ค่ะเดี๋ยวแนนเนี่ยจะพาไปชมรายละเอียดนะคะทั้งภายนอกฟังก์ชันการใช้งานภายในทั้งหมดเลยค่ะเริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกกันเลยนะคะเดี๋ยวแนนจะพาชมด้านหน้ากันก่อนต้องบอกก่อนเลยค่ะว่า Honda Civic เนี่ยด้วยรูปลักษณ์แล้วก็เส้นสายของเขาเนี่ยดูดีทุกมุมมองจริงๆทำให้ Honda Civic เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะคะที่คนไทยนิยมใช้กันเนาะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมยาวนะคะตั้งแต่เหนือไฟตรงนี้นะคะตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ Honda ค่ะในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะก็จะตกแต่งด้วยมีลิ้นสีดำเล็กๆนะคะตรงนี้สำหรับไฟของเขานะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าซึ่งมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณแก้มทั้งสองข้างนะคะดูเก๋ไก๋ทันสมัยมากค่ะดูดีไซน์ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงค่ะมาชมห้องเครื่องของเจ้า Honda Civic คันนี้กันต่อค่ะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หรือ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค สามารถรองรับพลังงานทางเลือก อี แปดสิบห้า ได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะไม่สิ้นเปลืองพลังงานอย่างแน่นอนนะคะภายในห้องเครื่องตรงนี้นะคะหัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะฝากระโปรงซีลยางต่างๆเดิมทุกจุดเลยค่ะนันดูและ คิว ซี มาจากโรงงานก็อยู่ในตำแหน่งเดิมทุกจุดเลยแล้วไม่มีแบบว่ารอยเยิ้มของน้ำมันนะคะแบตเตอรี่ก็ ทำงานปกติค่ะ ในส่วนของอย่างที่บอกตัวถังเนี่ยเรารับประกันได้เลย ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอน เก่งพระรามเก้าของเรารับประกันว่าต้องไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ เราก็รับประกันไมล์แท้ค่ะ เราดูกันในส่วนของห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว ไปชมดีไซน์ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาชมกันในส่วนของดีไซน์ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ อย่างที่แนนบอกว่า Honda Civic เนี่ยเขาให้รูปลักษณ์เส้นสายที่สวยงามทุกมุมมองจริงๆ ตั้งแต่กระจกด้านข้างนะคะ ก็จะมีความสวยงามดูทันสมัยนะคะเนี่ยค่ะดูปราดเปรียวไปจนถึงกระจกด้านหลัง ตรงนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาติดกันสาดรอบๆคันมาให้แล้วนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ คันนี้นะคะล้อของเขาจะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบหก นิ้วนะคะ บริเวณนี้นะคะของเขาเนี่ยจะมีปุ่มซึ่งเป็นปุ่ม Immobilizer หรือกุญแจอัจฉริยะนั่นเอง คันนี้เนี่ยไม่ต้องใช้แบบว่ากุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ เพราะว่ามีระบบ Immobilizer มาแล้ว เดี๋ยวแนนจะให้ดูในส่วนของประตูตรงนี้นิดนึงนะคะ จะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะซีลยางหัวน็อตต่างๆ เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ อย่างที่บอกเรารับประกันคัดเลือกรถทุกคันเนี่ยต้องไม่มีชนหนักค่ะ ดูในส่วนของด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ด้านหลังนะคะของ Honda Civic นะคะเขาจะให้ความรู้สึกและดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวเนี่ยค่ะ ตั้งแต่กระจกด้านบนนะคะ บริเวณหลังคาเนี่ยโค้ง slope ลงมาจนถึงฝากระโปรงด้านท้าย ก็จะเป็น slope ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่ขับไปไหนใครเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็น Civic FC ก็คือไฟค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบยาวแล้วโค้ง เป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว C เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมบอกชื่อรุ่น Civic นะคะ บอกรหัสเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองค่ะ ที่เห็นแปะอยู่บริเวณกระจกหลังนี้นะคะ อี แปดสิบห้า เพื่อบอกว่าคันนี้รองรับพลังงานทางเลือกนะคะ เพิ่มช่องทางหรือทางเลือกในการประหยัดพลังงานยิ่งขึ้นค่ะ บริเวณกระจกตรงนี้นะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยเพิ่มเติมเพื่อมองให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรก ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายของเขาก็จะเป็นกันชนสีขาวเรียบๆนะคะ ตัดด้วยลิ้นสีดำตกแต่งไฟทับทิมนิดหน่อยนะคะสองข้างเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันสักนิดนึงว่าจะกว้างขวางแค่ไหนในส่วนของการใช้งานค่ะ บริเวณที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ อันดับแรกที่แนนเปิดมาเนี่ยโอ้โห กว้างขวางมาก สามารถจุของได้เยอะมากเลยคันนี้ เปิดดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่เก็บยางอะไหล่ต่างๆ แม่แรงอุปกรณ์ฉุกเฉิน อยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะคันนี้ เป็นรถที่ต้องบอกว่าสามารถใช้งานได้ทั้งภายในเมืองวิ่งทางไกลนะคะ ใส่สัมภาระต่างๆ ก็จุได้เยอะมากๆ ถ้าดูในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายเนาะตรงนี้หัวน็อตโอ้โหบอกเลยค่ะ เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ ร่องด้านข้างนะคะ ก็เป็นร่องเดิมสังเกตได้จากเม็ดอาร์คค่ะ เราดูดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกกันทั้งรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมฟังก์ชัน option แล้วก็อุปกรณ์การใช้งานภายในกัน ค่ะ เรามาดูฟังก์ชัน ออปชันการใช้งานอุปกรณ์ภายในของ Honda Civic คันนี้กันบ้างนะคะ ก็ตัวนี้เนาะเขาเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี เป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าฟังก์ชันต่างๆที่เขาจัดมาให้เนี่ยก็คือครบครัน standard สำหรับการใช้งานต่างๆ ภายในรถยนต์เลยค่ะ ภายในของเขานะคะ อันดับแรกคือดีไซน์ของเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ แผงประตูด้านข้าง แต่อาจจะแอบแบบตกแต่งสีเทาเล็กๆนะคะ สีเทาเมทัลลิกอย่างพวกแบบมือจับนะคะ แถบตรงนี้ แถบด้านหน้านิดหน่อยเท่านั้น แต่นอกนั้นก็จะเป็นสีดำเกือบทั้งหมด เบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีดำเรียกได้ว่าคุมโทนเข้ากันกับรถเลยค่ะ แต่ตัวเบาะเนี่ยเขาจะตกแต่งนะคะ เป็นแถบลายเคฟลานิดๆหน่อยๆนะคะ เพิ่ม detail เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวตรงนี้นะคะ ในเรื่องของมุมมองหรือวิสัยทัศน์ในการมองถนนนะคะ ก็ค่อนข้างดีค่ะ แม้แต่แนนที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กเนี่ยพอมานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามองเห็นถนนได้อย่างชัดเจน ไม่ค่อยมีมุมอับสักเท่าไหร่นะคะ ถัดมาในส่วนของหน้าปัดนะคะ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้นะคะ จะเป็นแสงสีขาวมองเห็นค่าได้อย่างชัดเจนนะคะ บอกค่าต่างๆ ได้แบบไม่ซับซ้อน อย่างตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีจอ เอ็ม ไอ ดี แยกตรงกลางเลยที่บอกระยะกิโลไมล์รวมนะคะ อุณหภูมินอกรถซ้ายฝั่งขวานะคะก็แยกชัดเจนฝั่งซ้ายก็จะเป็นอุณหภูมิห้องเครื่องนะคะ ความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ ฝั่งขวาก็เป็นระดับของน้ำมันค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ที่ดูสวยหน่อยเป็น สาม ก้านนะคะ ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็น multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ที่เชื่อมต่อเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วย มีปุ่มที่สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ขณะที่เราขับขี่รถยนต์ด้วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ขึ้นไปอีกนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะคันนี้เขาจะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส นะคะ หรือว่า Airbag นั่นเองคู่หน้าจะมีในคู่หน้านะคะในตัว E แล้วก็เป็นปุ่ม Engine Start หรือ Push Start เรามาดูในส่วนของเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ การทำงานต่างๆ บริเวณแผงควบคุมตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ standard เลย จะมีจอนะคะ เป็นจอเล็กๆ ตรงนี้เป็นจอ แอล อี ดี นะคะ ขนาดจะอยู่ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับดูค่าต่างๆอ่ะอย่างเช่น Radio นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเชื่อมต่อเพิ่มเติมได้ในส่วนของ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ถัดลงมาแผงควบคุมเกี่ยวกับระบบแอร์บอกค่าด้วยตัวเลขดิจิตอลนะคะ แต่ว่าในตัวปรับเนี่ยก็จะเป็นแบบมือปรับหมุนนะคะ แยกชัดเจนค่ะ ปรับเกี่ยวกับ อุณหภูมิ ระดับของพัดลมนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบปุ่มกดทั้งหมดค่ะ ตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Honda หรือของพวก Civic อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแถบที่กั้นแบบตรงกลางตรงนี้เลย อย่างชัดเจน บริเวณนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที อัตโนมัติค่ะ ขับขี่ได้ง่ายๆ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม Econ หรือ Eco Mode นั่นเองนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นโหมดที่ช่วยประหยัดพลังงานขึ้นไปอีกนะคะ โอ้โห แสดงว่าคันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการสิ้นเปลืองพลังงานเลย เพราะว่ารองรับ อี แปดสิบห้า ด้วย มี Eco Mode ด้วยนะคะ ในส่วนของที่เก็บของกันนิดนึงนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบล็อกเก็บของต่างๆ อย่างเช่น วางแก้วน้ำนะคะ เพิ่มเติมในที่เก็บของต่างๆ ของเล็กๆ น้อยๆนะคะ สามารถเก็บได้ตรงนี้ บริเวณด้านหน้าของที่นั่งคนขับเนี่ยเขาก็จะมีเก๊ะไว้สำหรับเก็บเอกสารอยู่แล้ว แล้วคันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ อย่างที่บอกรถทุกคันของเก่งพระรามเก้าสามารถตรวจสอบประวัติได้ค่ะ คันนี้ book service ก็ยังอยู่ครบอีกด้วยนั้นพาชมในส่วนของการใช้งานด้านหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันดูสักนิดนึงค่ะสำหรับในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง เบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ตกแต่งลายเคฟลาละ จะมีในส่วนของเส้นด้ายนะคะ ที่เดินด้วยตะเข็บสีขาวแบบเดียวกัน Civic อะค่ะ ด้านหลังมันจะ slope ลงแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะแนนลองนั่งดูรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ในการใช้สอยมากพอสมควรเลย แล้วความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณนี้ที่แนนชอบพนักพิงตรงนี้มันสามารถพับขึ้นพับลงได้ เอาไว้แบบพิงแขนเวลาแบบนั่งทางไกลเวลาเมื่อย สามารถวางเครื่องดื่มตรงนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนี่ก็คือสะดวกสบายเลย มีที่วางเครื่องดื่มให้ด้วย แผงประตูด้านข้างเนี่ยก็สวยงาม จะตกแต่งแบบเดียวกับด้านหน้าเลยก็คือเป็นสีดำแล้วก็เป็นมือจับสีเทาเมทัลลิกแบบนี้นะคะ เป็นแถบแบบนี้เพิ่มความสวยงาม โดยภาพรวมแล้วนะคะสำหรับรถในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็สภาพดีขนาดนี้ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมราคาแล้วก็เรทผ่อนการรับประกันต่างๆ ของคันนี้กันเลยค่ะสำหรับราคาของรถยนต์ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี สีขาวคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรทผ่อนเนี่ยก็ผ่อนสบายมากๆนะคะ ผ่อนได้นานถึง แปดสิบสี่ งวด ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้แล้วอย่ารอช้านะคะ สามารถฮอตไลน์สายด่วนมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของการรับประกันของเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ เพราะว่าเก่งพระรามเก้าของเราเนี่ยเราเนี่ยรับรองให้อยู่แล้วว่ารถทุกคันของเรามีการรับประกันหลังการขายเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะคันนี้เนี่ยจะได้การรับประกันนะคะ หลังการขายให้อีกหนึ่งปีเต็ม ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ แถมฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยค่ะ แถมกันให้ฟรีๆกันไปเลยค่ะ และอีกหนึ่งบริการของเก่งพระรามเก้าที่ตอนนี้กระแสตอบรับดีมากๆ นั่นก็คือบริการ Delivery นะคะ คุณซื้อเราขับไปส่งให้ถึงที่ค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่เก่งพระรามเก้าหรือไม่สะดวกเข้ามารับรถเนี่ยเรามีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะ สามารถไปดูได้ใน playlist ของ Nanny Walking ก็ได้นะคะ อันนั้นเป็นบริการใหม่ของเราเลย เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดหน้าที่ของแนนแล้วก็น้องซีวิคคันนี้แล้ว ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ รีบฮอตไลน์สายด่วนกันมาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับรายการแนนไนตัส by เก่งพระรามเก้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ได้ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ